สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้คุณแม่กับน้องสกายนะคะ จะมาร้องเพลง ให้ทุกคนฟังสวัสดีค่ะกับลูกสวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยลูก หนูชื่อว่าน้องสกายนะคะ อายุสองขวบนะคะ มาร้องเพลงไหนมาร้องเพลงกอไก่ มาร้องเพลงกอไก่ให้เพื่อนๆฟังดีกว่าลูกแล้วน้องสกายจะมาร้องเพลงกอไก่กับคุณแม่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอูคูเลเล่นะคะ อันนี้อูคูเลเล่ที่คุณแม่ก็ได้รับบริจาคมานะคะ จากน้องสาวอีกทีหนึ่งก็คือ อ่าคือชอบเล่นอูคูเลเล่มากนะคะ แต่ว่าของตัวเองคือแบบบ้านไฟไหม้นะคะ ก็เลยไหม้ไปน้องเขาก็เลยสงสารนะคะ ก็เลยให้ตัวนี้มาค่ะ ใช้เล่นนะคะ ก็ได้มาหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็ <laughs> ยังเล่นไม่เป็นสักทีนะคะ แต่ว่าน้องสกายเขาเป็นคนที่แบบเห็น เห็นอูคูเลเล่วางไว้อะค่ะ เขาก็อยากให้คุณแม่เล่นให้ฟัง เดี๋ยววันนี้คุณแม่ก็เลยถือโอกาสนะคะ จะเล่นให้ทุกคนฟังด้วยเลยนะคะ มารับชมได้เลยค่ะ เอาเอาเพลงอะไรดีลูกเอากอไก่นะคะ คืออยากจะบอกว่าตัวนี้มันมีปัญหานิดนึงนะคะ มันมันตั้งตั้งเสียงไม่ค่อยได้เลยค่ะ มันจะเพี้ยนเพี้ยนแต่ว่าวันนี้เราก็จะเล่นแบบเพี้ยนเพี้ยนนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเพี้ยนเพี้ยน <laughs> น้องสกายมีลูกเพี้ยนเหรอลูกโอ้ยมีแม่เพี้ยน อ่า น้องกายถอยมากับลูกมานี่เรามาร้องเพลงกอไก่ก่อนนะคะลูก อ่า น้องกายเอาเสื้อขึ้นดีๆลูก มาร้องเพลงกอไก่นะคะ กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอละคังข้างฟ้างองูใจกาจุจานชายดีเชอชิงตีดังเชอช้างวิ่งหนีโซโซล่ามทีชอเชิดคู่กันยอหญิงโสภาดอชาสวมผ้าตอปะตักหุนหันตัวฐานเข้ามาโรงทวนนางบนโทหน้าค่ะตัวผู้เท่าเดินย่องเน้นไม่มองเด็กต้องนิมนต์ตัวเต่าหลังตุงท้อทุงแบกคน ทอทหารอดทน ทอทงคนนิยมโนนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมบอปาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบโมมาคึกคักยอยาเขี้ยวใหญ่รอเรือไปไปลอลิงไต่เล่าโมแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวข้านองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนุคูกตาโตฮอนุคูกตาโต อันนี้ก็คือแบบเอ่อเพี้ยนเพี้ยนนะคะ เพี้ยนนิดหน่อยหรือทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะเพี้ยนเยอะนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ เอ่อยังไม่ได้ตั้งเสียงนะคะ เพราะว่าตัวที่ตัวตัวหมุนมันมีปัญหาไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ คุณแม่ก็เลยเล่นแบบเพี้ยนๆแต่ที่จริงแล้วก็คุณแม่ก็เพี้ยนเอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ฝึกมาประมาณน่าจะหกเจ็ดปีแล้ว มีมีแต่เล่นไม่เป็นนะคะ แต่ว่าลูกแบบชอบไปหยิบมาให้เล่นนะคะ เราก็เลย วันนี้ก็คืออยากจะเล่นให้ทุกๆคนฟังแบบคลายเครียดนะคะ ทุกๆคน ต่อไปเราจะ ร้องเป็นเพลงอะไรดีคะทุกคนเป็นเพลงช้างนะคะ ลองดูไหมคะ ว่าเพลงช้างร้องแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ลองลองดูดีกว่าค่ะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว <laughs> เพราะไหมคะทุกคน ถ้าเพราะนะคะคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะหรือว่าถ้าเพี้ยนก็คอมเมนต์นะคะจะได้แบบว่า พัฒนาตัวเองนะคะ <laughs> ทุกๆคน น้องสกายน้องกายไม่มาร้องกอไก่โชว์เหรอลูก โอ้น้องกายไม่มาร้องกอไก่ ถ้างั้น เดี๋ยวบุ๋มจะไปฝึกซ้อมนะคะให้มันแบบไพเราะกว่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ